เซอร์เบอรัส ปีศาจหมาสามหัว อสูรร้ายผู้เฝ้าปากทางนรก เซอร์เบอรัส หรือเคเบรอส เป็นปีศาจหมาสามหัวในตำนานของชาวกรีกโรมัน ว่ากันว่ามันมีหัวได้ตั้งแต่หนึ่งหัวถึงร้อยหัว แต่รูปลักษณ์ที่ผู้คนส่วนใหญ่รู้จักก็คือ มีสามหัว ซึ่งแสดงถึงอดีต ปัจจุบัน และอนาคต มันมีลักษณะคล้ายหมาที่ตัวใหญ่มหึมา มีกรงเล็บแบบสิงโต ปลายสุดของหางเป็นงูพิษ บางตำนานก็บอกว่ามันสามารถพ่นไฟได้ด้วย เซอร์เบอรัส เป็นปีศาจที่ชอบกินเลือดเนื้อของมนุษย์ แต่ก็ยังชื่นชอบในรสชาติของดวงวิญญาณของคนตายด้วย เนื่องจากมันได้กินกระดูกของคนตายบ่อยๆ ทำให้เกิดการติดใจในรสชาติเหล่านั้น เสียงคำรามของมันดังขนาดที่ทำให้แผ่นดินสะเทือนได้ วิญญาณมนุษย์ธรรมดา เมื่อได้ยินเสียงก็จะหวาดกลัวจนไม่กล้าขยับและไม่กล้าหลบหนี เซอร์เบอรัส เป็นสัตว์เลี้ยงตัวโปรดของเทพเจ้าแห่งนรก และทำหน้าที่เป็นผู้เฝ้าปากทางเข้านรก สถานที่ที่เหล่าวิญญาณทุกดวงจะต้องเดินผ่าน เพื่อรับคำพิพากษาก่อนไปเกิดใหม่ มันเป็นผู้เฝ้ายามที่ดีที่สุด เพราะเมื่อมันต้องการจะพักผ่อน หนึ่งหัวก็จะนอนหลับ อีกสองหัวก็จะเฝ้ายามต่อ แต่ละหัวก็จะผลัดกันนอนไปเรื่อยๆ ดังนั้นมันจึงสามารถนอนพักผ่อนและตื่นตัวได้ตลอดเวลา เซอร์เบอรัส จะยินยอมให้ดวงวิญญาณคนตายเข้าไปในนรกได้ แต่จะไม่ยินยอมให้วิญญาณใดๆกลับออกมา วิญญาณที่พยายามหลบหนี จะถูกมันลากกลับเข้าไปในนรกอีกครั้ง หากถูกมันกัดและลากอย่างรุนแรง อาจทำให้วิญญาณเสียหายได้ และส่งผลกระทบต่อการเกิดใหม่ เพราะวิญญาณไม่สมบูรณ์นั่นเอง ส่วนวิญญาณคนเป็นที่หลงเข้ามาเจอเซอร์เบอรัส และถูกมันกลืนกินนั้น จะไม่สามารถไปเกิดใหม่ได้ วิญญาณจะสูญสลายไปโดยสมบูรณ์ นอกจากการเฝ้าปากทางนรกแล้ว บางครั้งมันก็ได้รับหน้าที่ให้ไปรับดวงวิญญาณของคนที่หมดอายุขัยบนโลกมนุษย์ด้วย จึงสามารถเดินทางไปมาระหว่างโลกมนุษย์ และโลกใต้พิภพได้อย่างอิสระ ผู้คนโบราณเชื่อว่าเซอร์เบอรัสมีจุดอ่อนที่ดนตรี หากผู้ใดเผชิญหน้ากับมันแล้วสามารถเล่นดนตรีหรือร้องเพลงได้อย่างไพเราะ เซอร์เบอรัสก็จะเกิดอาการเคลิบเคลิ้มไปกับเสียงเพลง และหยุดความดุร้าย บางครั้งก็ถึงขั้นหลับไปพร้อมกันสามหัว ทำให้คนคนนั้นสามารถหลบหนีจากอันตรายได้ ประวัติ อินุกามิ อินุกามิ หรือปีศาจสุนัข เป็นปีศาจชนิดหนึ่ง ที่ถูกเหล่าหมอผีหรือผู้ใช้เวทชาวญี่ปุ่นเลี้ยงไว้เพื่อเป็นสัตว์รับใช้ และพวกมันก็มีรูปลักษณ์เหมือนกับสุนัขทั่วไป ปกติแล้ว พวกมันมักจะถูกใช้แทนที่สุนัขจิ้งจอก ในกรณีที่พื้นที่บริเวณนั้นหาหมาจิ้งจอกมาทำเป็นสัตว์รับใช้ไม่ได้ ซึ่งปีศาจสุนัขนี้เป็นที่นิยมอย่างมาก เนื่องจากมันจะซื่อสัตย์ต่อเจ้านายผู้สร้างอย่างไม่มีเงื่อนไข และทำตามคำสั่งทุกอย่าง ทั้งยังมีพละกำลังมหาศาล โดยส่วนมากแล้ว ปีศาจสุนัขจะเกี่ยวข้องกับศาสตร์มืด เวทแห่งความมืด การสาปแช่งและการฆ่าคน จึงถือว่าเป็นสิ่งที่อันตรายอย่างมาก หากผู้สร้างมีพลังไม่มากพอที่จะควบคุมปีศาจสุนัข หรือเกิดความผิดพลาดแม้เพียงเล็กน้อย ปีศาจสุนัขที่หลุดการควบคุม ก็จะกลายเป็นศัตรูและหันมาเล่นงานผู้สร้างแทน ปีศาจสุนัขบางตัวที่มีพลังและความแค้นฝังลึก ก็อาจไม่ตกอยู่ในการควบคุมของผู้สร้างเลย พิธีกรรมการสร้างอินุกามิให้เป็นสัตว์รับใช้นั้น ถือว่าโหดร้ายและโหดเหี้ยมอย่างมาก มักจะสืบทอดกันเพียงในตระกูล โดยไม่แพร่งพรายให้คนนอกรู้ ว่ากันว่าให้นำสุนัขมาฝังดิน เหลือเพียงส่วนหัวยื่นออกมา หรือนำสุนัขไปล่ามโซ่ไว้กับต้นไม้ใหญ่ก็ได้ จากนั้นก็นำอาหารมาวางไว้ตรงหน้ามันโดยไม่ให้แตะถึง เมื่อสุนัขค่อยๆอ่อนล้าและเกิดความหิวโหยจนถึงขีดสุด หมอผีก็จะตัดหัวของมันและนำร่างไปเผา ส่วนหัวก็จะนำไปฝังตรงทางแยก เพื่อไม่ให้เกิดความแค้นเคืองต่อมนุษย์ และกลายเป็นวิญญาณร้าย เชื่อกันว่าสุนัขยิ่งดุร้ายเท่าไหร่ ยามเป็นอินุกามิก็จะทรงพลังมากยิ่งขึ้น และหากนำสุนัขที่รักเจ้าของมากๆ มาสร้างเป็นอินุกามิ มันก็จะทำให้คำสาปรุนแรงมากขึ้นเช่นกัน นอกจากนี้ยังสามารถทำให้พวกมันเป็นเครื่องราง โดยวิญญาณจะคอยจัดการกับสิ่งลี้ลับได้ตลอดเวลา บางครั้งก็มีคนเห็นวิญญาณสุนัขที่มีแต่หัว ลอยวนเวียนหาอาหาร และกัดกินสัตว์ที่มีขนาดเล็กกว่า รวมทั้งมนุษย์ผู้โชคร้าย ทางเดียวที่จะปราบพวกมันได้ก็คือ ขุดและนำหัวของพวกมันไปทำพิธีที่ศาลเจ้า และสวดส่งวิญญาณให้พวกมันไปเกิดใหม่ ฝูงหมาป่ากินคนแห่งแอสตา ประเทศอินเดีย หมาป่าหรือสุนัขป่า เป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมและเป็นสัตว์กินเนื้อ มีสติปัญญาค่อนข้างสูง มีความสามารถในการปรับตัวทางกายภาพ เพื่อการจัดการเหยื่อขนาดใหญ่ มีการจัดลำดับชนชั้นทางสังคมที่ซับซ้อน มีพฤติกรรมการแสดงออกขั้นสูง และมีความเชี่ยวชาญในการออกล่าแบบกลุ่ม เช่นเดียวกับฝูงหมาป่ากินคนแห่งแอสตา ฝูงหมาป่ากินคนแห่งแอสตา เป็นฝูงหมาป่าที่ดุร้ายที่ออกอาละวาดในหมู่บ้านแอสตา รัฐเซฮอประเทศอินเดีย ช่วงเดือนพฤศจิกายนปี สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ถึงเดือนมกราคมปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ในระยะเวลาสั้นๆเพียง สาม เดือน หมาป่าฝูงนี้ฆ่าเด็กไปถึง สิบเจ็ด ราย สร้างความสะพรึงกลัวให้กับชาวบ้านที่อาศัยในละแวกนั้นเป็นอย่างมาก เหตุการณ์โจมตีของฝูงหมาป่านี้เกิดขึ้นครั้งแรกในสัปดาห์ที่สามของเดือนพฤศจิกายนปี สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด เด็กชายวัยแปดขวบถูกหมาป่าบุกเข้ามาโจมตีถึงในสวนหลังบ้าน และพยายามจะลากเข้าป่า ทว่าแม่ของเด็กเห็นเข้าและพยายามช่วยเด็กไว้ แต่เมื่อหมาป่าหนีไปเธอก็พบว่าเด็กน้อยเสียชีวิตแล้ว สภาพศพเวอะวะ ท้องถูกฉีกกระชากจนเห็นอวัยวะภายใน หลังจากนั้นเหตุการณ์ทำนองนี้ก็เกิดขึ้นเรื่อยๆ โดยที่เหยื่อส่วนใหญ่คือเด็กน้อยและทารกที่ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ ปกติแล้วอาณาเขตในการล่าของหมาป่าจะอยู่ภายในป่า แต่ทว่าหมาป่าฝูงนี้กลับรุกเข้ามายังส่วนที่อยู่อาศัยของมนุษย์ ทำให้ชาวบ้านหลายรายไม่กล้าแม้แต่จะออกจากบ้าน และต้องพกอาวุธติดตัวไว้เสมอ เรื่องนี้ทำให้ทางการของอินเดียต้องส่งเจ้าหน้าที่และนักล่ามาจัดการโดยเร็ว ไม่ช้าพวกเขาก็พบว่าหมาป่าฝูงนี้ประกอบด้วยตัวผู้สองตัว ตัวเมียหนึ่งตัว ลูกหมาป่าตัวเมียหนึ่งตัว และลูกหมาป่าตัวผู้อีกสองตัว รวมทั้งหมดเป็นหกตัว ซึ่งจำนวนนี้ถือเป็นงานที่หนักเลยทีเดียว กว่าจะจัดการกับหมาป่าจำนวนหกตัวนี้ได้ ก็มีเด็กน้อยเสียชีวิตไปถึง สิบเจ็ด ราย และต้องใช้เวลาทั้งหมด สาม เดือน เพราะพวกมันฉลาดมากและไม่หลงกลง่ายๆ นักล่าต้องใช้หุ่นและเสื้อผ้าเก่าๆของเด็ก รวมถึงเลียนเสียงร้องของเด็ก จึงจะล่อลวงพวกมันออกมาได้ และก็ได้จัดการกับฝูงหมาป่าจนตายในที่สุด พวกเขาก็เกิดความสงสัยว่า ทำไมหมาป่าที่ดูแข็งแรงสุขภาพดี จึงเลือกที่จะออกจากป่ามาล่ามนุษย์ เพราะโดยปกติแล้ว พวกมันจะล่าสัตว์อื่นมากกว่ามนุษย์นั่นเอง